ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะมากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็เข้าไม้เนาะ
จ้า
ไม้เก่าครับบ้านผาชันตำบลสำโรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่31สิงหาเนาะสาวสกลเนาะ
แม่นจ้ะ
31สิงหา65นะครับเด้อ
จ้า
ไปลุ้นมันๆนำกันเลยนะครับเนาะ
จ้า
ไปเลยครับเด้อ
ไปจ้า
ครับพี่น้องครับ หมองเหล็กแหกมันนะครับเด้อ3ดอกนะครับเนาะ
จ้า
พี่น้องเอ้ย
โอ้เมื่อคืนนี่ฝนทางนี้ตกแห้งๆหน่อยจ้ะนะเนาะ
แม่นครับฝนตกแห้งๆนะพี่น้องเด้อ เห็ดไข่เนาะสาวสกลเนาะ
ได้อยู่ดอกจ้า จ้าสีดอกเพิ่นเด้อจ้ะนี่
เห็ดไข่ สีดอกนะครับเด้อถือฝนสีสีดเนาะ
จ้า แม่น
ตามจริงๆเป็นเห็ดไข่
ด่างเขียว
ไข่ขาวเนาะ
หน้าเขียวๆเนาะ
ไข่ขาวหนาเขียวๆนะครับ
ตำปนตำปน
ครับ ว่านี่แวะเบิ่งบ่เห็นเนาะ
จ้า
สงสัยอยู่ใต้ใบไม้บ่ได้เคลียร์เบิ่ง
เพิ่นยังตูมอยู่เมื่อวานนี่
แม่นครับถือฝนระบานไว้เด้อพี่น้องเฮ็ดนี่
เพราะว่าอยู่นี่กะสาวสกุลกะ ได้อยู่นี่ละเมื่อวานดอกแหกมานเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
ไปลุ้นไปนำกันมันมานไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ
ตำป่นแซ่บ จ้าไปจ้า
ไปเลยพี่น้องครับมาแล้วครับเห็ดกอครับ เข้าไม้ปุ๊บกับเจอเลยครับพี่น้องสองดอกตุ้มๆนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามๆเลยนะครับเด้อ
คืนฝนตก
เมื่อคืนฝนตกครับ ก็ได้ชุ่มฉ่ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ออกก่อนมือฝนตกหน่อยเนาะ ออกมือก่อนมือฝนตกครับนี่เพราะว่าหลังยังแตกอยู่เนาะครับเนาะ ครับผม ไปเถอะพี่น้องเด้อลุ้นไปมันมานนำกันอีกเด้อครับเด้อ
โอ้ย
ครับเนาะไปลุ้นมาออกหาไปนำกันครับว่าที่ออกหลายอยู่บ่เนาะครับเนาะ พี่น้องครับโอ้ยดอกงามๆเลยน้องสาวสกลเนาะ ชุ่มเพิ่นบ้านเถาเบิดพี่น้องเลย นะครับเนาะบ้านจนเปื่อยเด้อพี่น้องเลยก็มีหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานบ่ได้มาใหม่นะครับเนาะ
สะอาดอยู่เนาะ
สะอาดดีครับไป
จ้ะ
เดี๋ยวลุ้นๆไปนำกันอีกครับพี่น้องมันๆไปนำกันนะครับเด้อ พี่น้องครับดอกหนึ่งเนาะสาวสกล กินคือกินเน่ครับแบ่งกัน
แม่นจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
ยังงามอยู่เนาะ
ยังงามอยู่ครับไปลุ้นไปนำกันอีกเด้อครับเด้อ ครับพี่น้องครับสาวสกลเกียร์หลมเฮ็ดหน้าแลเนาะสาวสกลเนาะ
จ้ะ
หน้าแลผู้นะครับเด้อ ขายาวๆครับสีคนละอย่างกับหน้าแลนะเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะพุ่นน่ะมีแต่ดอกงาม
พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆนะครับเด้อ พี่ดอกหนึงนะครับเด้อ
จ้ะ
พูนดอกตุ้มๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
งามเลยครับพี่น้องเนาะ พี่สาวสกลเฮ็ดกับเจ้ากระสู่เจ้าบ่ได้คือเก่าเลยเด้อสาวสกลเอ้ยความงาม
น่ะ
เนาะพี่น้องเนาะความงามก็สู่สาวสกลเลยเนาะครับเนาะ
เฮ้อ
ก็ได้ย่องเพิ่นได้พี่น้อง
ข่อยว่าละตัว มันกินกันบ่ได้นะ
ใส่อีกเนาะสาวสกล
กินกันบ่ลงอยู่แล้วอยู่ทางใต้จ้ะ
ใส่อีก อยู่ทางใต้ก็มีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ครับพี่น้องครับ เห็ดนางแหล่คือเก่าครับ
แม่น
ถือฝนเด้อพี่น้องนะเป็นแนวนี้ นะครับเนาะ
แถวนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยังเห็ดเป่าเนาะ
เห็ดเป่าครับมันเป็นรักแหล่ไอ้ขายาว แต่ว่าคนเอิ้นเห็ดเป่าเนาะ มันพาจุนาเกินเห็ดเป่าเนาะครับเด้อ ไปลุ้นไปนำกันดีครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับเด้อโอ้ยกล้วยไม้นะครับ เป็นกล้วยไม้สายพันธุ์บิโกเนียนะครับเด้อ บิโกเนียนะครับเนาะ มีสีม่วงกับสีเขียวด้วยครับพี่น้องในหินนี่นะครับเนาะ ก็อยู่ในหน้าผาหินนะครับนี่ สวยๆครับธรรมชาติสร้างมาเนาะครับเนาะ แล้วครับมีน้ำหยดถ่วมนะครับเด้อ นี่ครับชมธรรมชาติไปนำกันนำครับเด้อหาเห็ดไปนำกันนำครับ พี่น้องเนาะ ถัดไปผมก็เป็นน้ำตกนะครับเด้อแต่มันไปยากนะครับเนาะเป็นหน้าผาบ่าวโจนัดก็เลยบ่ได้พาไปนะครับ ไปลุ้นหาเห็ดนำกันต่อเลยครับ ครับพี่น้องครับเห็ดกอแดงครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอขยับออกมาให้สาวสกุลเข้าไปก่อนอยู่ในซอกหินนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยดอกเห็ดพี่น้อง งามเลยนะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
อยู่ในซอกหินนะครับนี่ นี่นะครับซอกหิน ใช่เลยจังหวะใส่ตะกะ ฟาบนะครับ <laughs> ใส่ตะกะไปพี่น้องไปทำกันอีก พี่น้องครับ ทั้งวิวทั้งดอกไม้ครับ ในทางที่ขึ้นไปหาเห็ดนะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวลุ้นไปทำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องครับโอ้ยกอแดงพี่น้องเอ้ย กอแดงหน่อยนะสาวสกุลเนาะ ครับกอแดงหน่อยนะครับเด้อเห็นออกอีกแล้วเนาะ นี่ครับดอกใหญ่ๆแล้ว กอใหญ่
บ่แม่นใหญ่บ่
กอใหญ่เด้อครับนี่มันเป็นกอแดงหน่อยบ่แม่นเป็นกอใหญ่นะครับเนาะไปเดี๋ยวลุ้นมันๆไปนำกันกับบ่าวโจนัดกับสาวสกุลเด้อครับเด้อ
ไปไข่เขียว
พี่น้องครับเห็ดไข่เขียวเนาะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
งามเลยครับ
ปกติอุ๊ยปีนี้บ่ออกหลายเนาะ
โอ้โหหลาย
ปีกายนี่บ่ว่าแต่เขามาดอนนี่
กายนี่หลายเลยครับพี่น้อง ไปลุ้นมันๆไปนำกันนะครับเนาะ
จ้ะ
พี่น้องครับเห็ดหลังแหลเนาะสาวสกุลเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดนาแหล <laughs> เห็ดนาแหลนะครับ
เฮ็ดนานแท้
คนเกิดนาแหลคนเกิดหลังแหลนะครับเนาะ จุ่มตุมุติมีอีกนะครับเด้อ
บ้านข้อยเอิ้นนาแหล่บ้านบ่าวโจนัดเอิ้นหลังแหล่
<laughs> ไปลุ้นมันๆไปด้วยกันครับ พี่น้องเห็ดดินเนาะเห็ดขาวดินครับ ดอกตุมุติมีอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้ะ
พี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ บ่าวโจนัดให้เบิ่ง นี่ครับ
ขาวเต็มเลยเด้นี่
ขาวเต็มเลยนะครับเด้อแต่ว่าดอกถือฝนเนาะเดี๋ยวอ่อนเน่อยู่ภาษาสกุล
แข็งแข็งอยู่จ้ะ
พี่ครับดอกหนึ่ง พี่น้อง พี่ดอกหนึ่งนะครับ ไปลุ้นไปนำกันอีกครับพี่น้องดอกได้งามๆก็จะเก็บเนาะ นี่พี่น้องดอกงามๆเลยเนาะเห็ดขาวดินครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวก็จะเขาไปลุ้นเห็ดไข่บ้างเนาะ
แม่น
ลุ้นเห็ดไข่เห็ดกอนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอติดตามไปนำกันเด้อครับเด้ออย่าทิมอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อกันนะครับ พี่น้องเห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลงามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกแข็งกีดีอยู่เด้อพี่น้องนี่
แม่น
อุ้ยเห็ดทานก็มีสาวสกุล
ใช่
ในป่ามันฝายหน่อยนั่น เห็ดทานก็มีนะครับเนี่ยเห็นตุมๆอยู่ ออกบ่หลายเนาะปีนี้เนาะ
จ้ะโอ้คันเฮ็ดถ่านออกมันสิบ่วายบ่ฮึเฮ็ดนี่ฮึ
ออกหลายแต่รอบแรก ก็ต้องรอลุ้นรอส้มกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเห็ดทานนะเพื่อนครับ ครับพี่น้องครับนี่เห็ดทาน ตูมมาไม่รู้สาวสกุลเนาะแต่ว่าออกบ่หลาย
จ้ะ อุ้ยหนึ่งแซ่บแต่นี่
เห็นตูมเดียว มี หนึ่งเสียบกินไล่กับแขน <laughs> คือว่า
แม่น
กินไล่กับแขนนะครับเห็ดทานนี่ไปเดี๋ยวลุ้นน้อยนำกันอีกครับ
เบิ่งได้ผลจัง
ครับพี่น้องครับ เห็ดนาแล
แม่น
เห็ดนาแลนะครับเนาะ ตัดโลด
ชึบ
ไปเดี๋ยวลุ้นไปนำกันอีกครับพี่น้อง เห็ดกอเนาะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอครับ หลังแตกเบิด <laughs> มันหอนเนาะ
มันฮ้อนแหมฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับนะ ไปลุ้นไปนำกันอีกครับ พี่น้องเห็ดนาแลดอกตุ้มๆไปเลยครับเด้อ ไปลุ้นนำกันไปเรื่อยนะครับ
มันก็งามอยู่เดะนี่
พี่น้องนี่ครับเห็ดนาแลเนาะ
จ้า
ดอกงามๆเลยพี่น้อง
โอ้
ไปลุ้นไปนำกันอีกเนาะ
จ้า โอ้แดด
พี่น้องครับเห็ดไข่เขียวครับตัวนี้ เปลี่ยนไม้ใหม่มา เปลี่ยนไม้ขามาเป็นเห็ดไข่เขียวอยู่ครับ ไปลุ้นไปนำกันอีกครับ
จ้า
ครับพี่น้องครับโอ้ยดอกเห็ด ถือกับแดดนี่เหลือมประภาพเลย เห็ดไข่บาน พี่เห็ดตูมนะครับเด้อ ตูมงามเลยนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่นี่หลายตูมอยู่เลยครับ ตูมหนึ่ง
ดูนั่งแล้ว
ยับเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้อง พี่น้องครับดอกเห็ด
ชุบ
งามเลยนะพี่น้องเนาะ
ตะปุ
จะปีนะครับเนี่ย พี่ดอกนึงนะครับพี่น้อง ดอกบานนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันอีกครับ ครับพี่น้องครับเห็ดไข่นะครับเนาะ พี่น้องงามเลยนะครับเนาะ
บ่ได้
ไปลุ้นกันอีกครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ งามเลยครับ เห็ดไข่
ไข่เห็ดไข่ล่ะเห็ดฉันเองนะ
ไปพอกับไปเฮ็ดผู้นั้นเนาะครับเนาะพี่น้องไปได้ลุ้นไปด้วยกันอีกครับ อุ้ยพี่น้องครับพอเลยเนาะสาวสุคนเนาะ
จ้า
หมูนี่เกือบ10 ดอกครับเห็ดไข่ พี่น้องเอ้ยงามๆเลยนะครับเด้อ พุ่นเนาะครับเนาะพุ่นดอกหนึ่งน้ำสาวสกุลนี่เด้อครับเด้อ
จ้า
พุ่นครับดอกหนึ่งเอ้ยพี่น้องหักบานนะสาวสกุลเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าบานแข็งนะ
แต่ว่าบานแข็งนะครับเด้อบานงามเลยครับ
ไข่ขาวด้วยจ้ะ
เห็ดไข่ขาวนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวจุนาจะให้ไปเบิ่งอีกขางหนึ่งครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับดอกหนึ่งนะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
อยู่มองนี้มี3-4 ดอกพุ่นเนาะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
นี่ครับดอกหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีด้วยพี่น้องเด้อดอกหนึ่งเด้อเดี๋ยวบ่าวจุนัดยับไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวนี้เดี๋ยวบ่าวจุนัดซูมให้เบิ่งนะครับเด้อมันเข้าไปบ่ได้เนาะสาวสกุลเนาะ ติดไอ้ต้นพริกเด้อครับเด้อ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้เบิ่งไกลๆเอานี่ครับ มีทั้งตูมทั้งบานเนาะ งามเลยเด้อพี่น้อง ดอกตูมมัน ไปแล้วลงไปกันอีกครับ
เห็นเบิดอยู่บ่นี่
ครับพี่น้องครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับถึงบานถึงตูมเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นเอาตูมก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวครับเด้อดอกตูมเพิ่น เบิ่งดอกฝั่งนี้นำพี่น้องวันนี้ นี่ครับ เสียงดึงขาดังกบกบเลยเนาะสาวสกล หักขาออกดังปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ พูดแล้วพี่น้องเอ้ยดอกเห็ด เบิดบ่สาวสกลนะฮะ
จ้า
เบิดแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับมีอีกฝั่งหนึ่ง ครับพี่น้องอีกสองดอกเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
งามๆเลยครับพี่น้อง
พอดีจี
พอดีจีเพิ่นว่า
ตำปนเนาะ
ตำน้ำพริก พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับแมวนี้ ดอกพี่น้องขาวจั๊วะเลยครับ เอาขาฟังไว้ นั่นแหละไปเดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะสาวสกลเนาะพาพี่พาน้องเฮาย่างปลาหาเห็ดไปนำกันอีกเด้อครับเด้อ
จ้า
พี่น้องครับดอกสวยๆเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
เห็ดก่อแดงนะครับเด้อ อุ้ยออกบ่หลายปีเนาะสาวสกลเนาะ ออกไปเทื่อหนึงเลยครับดอกนี้เลยบ่ค่อยเห็นออกเนาะ
โอ้ละกตา
ครับไปนำกันเรื่อยๆนะครับ
จ้า
ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่เขียวครับงามๆเลยครับ ดอก
งามเนาะ
งามเลยเนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะครับใหญ่ไม้เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมจีใหญ่ไม้ขึ้นไปข้างบนนี่ครับเย็บขยับขึ้นไปเขาครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับ เห็ดปวกเนาะสาวสกลเนาะ
จ้าเฮ็ดปวกตาบเนาะ
เห็ดปวกตาบ
ค่ะ
ขาบักใหญ่ ตัดโลดก็ได้ เล้าเลย นั่นแหละ ดินเหนียวเนาะ ถือฝนเนี่ยก็ดินเหนียวนะครับทางบ้านบ่าวเจนัด
ดินไต่ผู้
เมนแต่ฝนบ่ตกใส่ก็แห้งแข็งเนาะ
จ้ะ
มีสองดอกด้วยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง ตัดเลยบ่ ตัดเลยก็ได้สาสกุล
นี่ได้อยู่
ขาจากเน่าหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ใบใหม่กับบังกล่อง
เอ๊ะเป็นเสืออีกเด้อ
ไป เชื่ออีกที่เหลือไปลุ้นน้ำเป็นน้ำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับเห็ดไข่บาน ดอกได้งามๆก็ได้เนาะสาวสกุลเนาะ
จ้ะ
ดอกได้เปื่อยก็ตามคือเก่าครับเฮาบ่เอาครับ ดอกได้บ่งามเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ปล่อยเป็นเสือต่อไปครับเฮาหาเห็ดเชิงอนุรักษ์นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะก็ฝากถึงพี่น้องที่มาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะอยู่ป่าบ้านพระชันตำบลสำโรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะอยู่แถวหมองเพิ่นจอดรถนั่นเด้อครับเด้อก็ซอยกันรักษาความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า จ้า
อย่าให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเขามาควบคุมหรือว่ามาห้ามบ่ให้หาเห็ดเนาะครับเนาะ ก็ซอยกันรักษาความสะอาดเพิ่นก็บ่ได้ห้ามบ่หยังละมากมายดอกครับแค่เขามาแล้วก็เก็บกลับให้เพิ่นนำแหน่เพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
ซอยกันรักษาความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อป่าสะอาดเฮาก็มีของป่ากินหลายๆเนาะครับเนาะ
เนาะ แม่นจ้ะ
ฝากขอบคุณขอบใจเด้อครับเด้อคันเพิ่นเก็บขยะผู้แล้วนะครับเนาะพี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่ทันเก็บก็ซอยกันเก็บรักษาความสะอาดเด้อครับเด้อ บ่าวโจนัดกับสาวสกลก็คุยกันอยู่เนาะ
จ้ะ
ว่าที่เขามาเก็บอยู่ครับหม่องใดที่มันเหลือเนาะ
จ้ะ
เก็บขยะออกไปเผาทำลายนี่คือว่าบ่ได้ <laughs> ว่าอย่างกระเป๋าอันนี้นะครับเด้อแต่ว่าก็ อยากให้เพิ่นซอยกัน
เพราะว่า ทุกปีที่คนยังเข้ามาบ่หลายเห็ดมันหลายเนาะ
แม่นครับ
ที่มันยังบ่มีขยะอะนะ
มันยังบ่มีขยะหลายนะครับพี่น้องแต่ว่า
จ้ะบ้านนี้ขยะมันหลายเกินไปเห็ดมันก็บ่อยากออกเพราะว่ามันเป็นพิษเนาะ พลาสติกหั้นนะจ้ะก็เลยอยากให้ซอยกันแน่แม่นบ่งามในหูในตาพร้อมเนาะ
มันก็บ่งามนำ มันก็บ่งามในหูในตาครับ ก็เขามาก็ซอยกันรักษาความสะอาดให้ป่าชุมชนหมู่บ้านเพิ่นนำเด้อครับเด้อ
จ้ะ จ้ะ
เพิ่นก็สิบ่ได้เว้าหมู่เฮาเนาะ
จ้าก็ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ครับผม เพิ่นก็สิ บ่ได้เว้าได้ว่าเขามาเฮ็ดป่าบ้านเพิ่นสกปรกเนาะครับเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
ไปเดี๋ยวไปลุ้นหาเห็ดกันต่อเนาะครับเด้อ
จ้า
ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเนาะสาวสกลเนาะ
จ้ามันอยากแตกเนาะ
ดอกตูมมาหลังแตกคือเก่าครับพี่น้องเห็ดไข่
หอมเนาะ
ไปได้ลุ้นไปนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับโอ้ยเห็นบนไกลๆเลยเนาะสาวสกลเนาะ เห็ดก่อแดงครับดอกสวยๆแล้วครับดอกนี้
ขา
ขาไหมขาเลือกขนาดบ่
บักใหญ่
อุ้ยขาพี่น้อง เด้อครับเด้อดอกอุ้ยมันบักแอปเปิลเนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกลงไปข้างล่างครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย งามขนาดครับพี่น้อง จุ่มจุดุอยู่ขานี่บ่ต้องเบาเลยสาวสกลเดี๋ยวนี้เป็นขาบักใหญ่เลย เฮ้ยเพิ่นลูบเพิ่นลูบเพิ่นกำก่อน
ลูกเพิ่นก่อน
เห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเด้อ ชุบ ขาพี่น้องจุ่มบักใหญ่ กำบ่หุ่มแล้วครับจุ่มนี่ถมไว้
นี่ค่ะ
ถมขาไว้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย กินคือกินแบ่งไปนิดนึงครับ
จ้า
ดอกอุ้ยพี่น้องเอ้ย
งามคักเนาะ
งาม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 ไปหลุนไปนำกันนี่ครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับเด้อเห็ดไข่เด้อครับนี่ นะครับพี่น้อง พี่นะครับ ในป่านี่ก็มีนะครับพี่ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอันนี้นำสาธุคน เดี๋ยวมันเหยียบเจ้าเมียนครับเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเด้อครับเด้อ
เอาอีกก่อนเนาะ
ครับพี่น้อง
ปนได้อยู่จากแข็ง
ปนได้อยู่ครับ
แม่นล้างแตกซื่อๆ
เดี๋ยวคุณมาเอาดอกข้างบนกันเนาะ ครับพี่น้องครับ ดอกเห็ดไข่ดอกนี้อุ้ย
ขันมาหมู่บ้านนี่เนาะไอ้จุดนั้นเนาะ
มาเมื่อวานนี่
เมื่อวานบ่ได้ขึ้น
จูมบักใหญ่เลยนะนี่พี่น้อง
เมื่อวานก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยจะได้ก็งามคือเก่าครับ ที่บ้านบันไดก็ดี
อันนี้บ่เอาเนาะจ้ะเอาไว้เป็นเจือเนาะ
บ่เอาครับ เอาไว้เลยจ้ะ นี่พี่น้องจ้า
นี่อันนี้ได้อยู่จ้ะ
ครับพี่น้องครับงามๆเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังหนึ่งดูกันนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับ
อยู่ในศอกเนาะ
นี่พี่น้องสวยๆครับ
นี่ไปจ้า
ตูมๆไปลุ้นนำกันอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับ จีงามๆเลยเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
บางคนก็เอิ่นตีจีบางคนก็เอิ่นตูมนะครับเนาะ บางคนก็เอิ่นหยังสกลสาวสกล บางคนก็เอิ่นตุมุติมิ <laughs> ไปลุ้นไปนำกันอีกครับ ครับพี่น้องครับโอ้ยเห็ดไข่เขียวนะสาวสกลเนาะ
จ้า
นี่มีจีหน่อยน้ำเด้อหัน
จีมันบ่นี่
อย่าถือเด้อ จ้า สวยๆครับคนก็สวยเห็ดก็สวยนะครับ
ไปจ้า
วิวบรรยากาศก็สวยเด้อพี่น้องเนาะไปหย่องสาวสกลก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิเมื่อยแห้ง
จ้า
ไปลุ้นนำกันไปอีกครับโอ้ยเห็ดไข่เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
เห็ดไข่นะครับเด้อ
เนาะ
ดอกงามเลยครับพี่น้อง
ไข่ ไข่
เห็ดไข่มีทั้งบานทั้งจูมพ่นแตกคือเก่าภาษาสกล
จ้า
พ่นแตกคือเก่าเด้อครับเด้อ ดอกงามเหมือนกันนะครับโอ้ จีตำป่นเนาะตำน้ำพริกนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ไปเดี๋ยวเบิ่งฝั่งหนึ่งนำกันเด้อครับเด้อ
ฝนตกเนาะ
นี่ครับพี่น้อง ดอกตะมุติมิแล้วครับ
แม่นจ้ะโอ้
นี่เห็ดไข่นะครับเด้อ
ย
ดอกตะมุติมิเพิ่นนี่จีเอ้ยแกงเนาะสาวสกลเนาะ แกงนี่แซ่บแล้วครับแต่เป็นหนึ่งนี่บ่ปานใดเด้อพี่น้อง
ข้อมันคืนบ่คืนเนาะ
บ่คืน
แซ่บนะ
หนึ่งนี่บ่แซ่บครับแต่ว่าแกงนี่สุดยอดเลยเห็ดไข่นี่พี่น้อง นี่มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับดอกงามเลยเนาะสาวสกลเนาะเปิดให้พี่น้องเบิ่งนำ
อืม
นี่พี่น้องเลย สีเหลือมแท้เนาะ ดอกบานนะครับเด้อ นี่ดอกบาน นะครับเนาะไปเดี๋ยวขามไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งภาษาสกล
จ้า
จ้าไปนำกันนะครับ นี่ดอกหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ครับเนาะ
บ่ได้มามื้อเดียวเนาะ
บ่ได้มามือเดียวบาน
เมื่อวานนี่ไปป่าอีกป่าหนึ่งเนาะ
อีกป่าหนึ่งครับสลับกันไปจะมีอยู่3ป่านะสาวสกลเนาะ
จ้าคันเฮ็ดละโงกก็สิมีอีกป่าเนาะ
สลับกันไป ครับผม
ว่า
แต่เฮ็ดละโงกออกคักๆนี่ก็ทูป่าคือกันละครับที่ไป
แม่นอยู่จ้ะแต่ว่าก็
แต่ว่าปีนี้ก็ต้องลุ้นว่าสิออกอีกอยู่บ่เนาะ
จ้า
สาวสกล คันบ่ออกอีกก็ สิเป็นเฮ็ดร่วมเนี่ยครับไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ
งามเนาะ
งามเลยครับพี่น้องโอ้ยดอกเห็ด
อืม
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ขาวเนาะครับเนาะ
แม่น จ้า
ดอกงามๆเลยครับพี่น้องหอมโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะให้ได้กินน้ำเด้ <laughs> สาวสกลแห่งเคาะแห่งหอมครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกโพนหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปลุ้นน้ำเลยนะครับ ครับพี่น้องครับเห็ดกอครับโอ้ยบาน หลังแตกคือเก่า
แม่นจ้ะ
โอ้ยขาแดงยังขึงเลยเนาะ
งามอยู่เด้อนี่
ขายังแดงเด้อพี่น้องอ่ะยังแข็งอยู่
จ้า
ไปแกงเนาะ ไปแกงไปจีสาวสกลมักจีคือเก่าแล้วครับ
จ้า
ก็ขอบคุณ FC เนาะที่เป็นห่วงนะครับเด้อเพิ่นว่าจีสุกเด้อสาวสกลเมียเป็นห่วงพุ่นน่ะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับเด้อ
จ้า จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
บ่าวเจ้าน่ะก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์เนาะสาวสกลเนาะ
จ้าจ้า
เมื่อคืนนี่ตอบสายเนี่ยนะครับเพราะว่า
อุ้ยทั้งฝาทั้งฝน
ทั้งฟ้าทั้งฝนครับพี่น้องอุ้ยลมก็แห้งเมื่อคืนนี่
ย่านเนาะจ้า
เมียนยุ่งก็หลายมื้อนี้ก็ดี
จ้า
ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง
ไป ไปจ้า
อุ้ยเห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดเหลืองพี่น้องเห็ดเหลืองโอ้ย
หมู่บ้านนี่บ่ได้มาเลยจ้ะ
หมู่บ้านบ่ได้มาพี่น้องบานดอกนึงอุ้ยก็ยังมีอยู่ครับลักออกอยู่แล้วพี่น้องเด้อพุ่นน้องครับเนาะพุ่นอีกสองดอกครับ
ลักออกเนาะ จ้า
นี่ดอกนี้ก็สาวสกล
เห็นไหม
นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย ครับเนาะ
อุ้ยอยากให้เพิ่นออกแบบว่าคือช่วงหันเด้เนาะ
เดี๋ยวพอจะ เห็นครับ
เก็บมวนขนาดเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดอกบานนี่เขาบ่เอาหรอกเนาะ
บ่เอาจ้ะ
ครับผมเอาดอกจูมไปเด้อครับเด้อสองดอก
มองละดอก
มองละดอกงามเลยครับพี่น้อง
นี่ค่ะทุกคน
ถือฝนแล้วบอกขาหยาก็แล้ว
แม่นจ้ะ
เฮ็ดละโงกบ้านโจนัดบ้านบ่าวโจนัดนี่ บ่ได้ตั้งสูงคือบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก็เลย อยากเปื้อนเนาะสาวสกลเนาะ
ขาที่สั่นจ้า
เฮ็ดละโงกทางอื่นนี่เพิ่นที่ตั้งอยู่ทางดินบ่เด้ครับของบ่าวโจนัดนี่ขานี่ฝังอยู่ในดินนะครับบ้านบ่าวโจนัด
แม่น บางครั้งก็บานอยู่ในดินเนาะจ้ะ
แม่นครับ ขาส่วนมากขาที่ฝังอยู่ดินเลิกๆนี่ก็เลยเปื้อนเนาะครับพี่น้องก็เนาะ
จ้า
เพราะว่าผมไปไล่เบิ่งคลิปมัน อ้ายๆเอื้อยบ้านไอ้ซองอื่นแล้วเพิ่น หักขึ้นมาแล้วเพิ่นตัดออกก็คือขาวเลยนะครับเด้อ
โอ้หักสับ
อ่ะขอให้สเปอร์เพิ่นหล่น ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันอีกครับ
ไปจ้า
ครับพี่น้องครับบ่าวโจนัดกับสาวสกลก็สิออกเมื่อเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมนี่นะครับเด้อผลงานที่บ่าวโจนัดได้เนาะครับเนาะ
จ้า
ก็มีเห็ดหยังแหน่สาวสกล
มีเห็ดไข่จ้ะแล้วก็เห็ดกอเนาะแล้วก็เห็ดนาแหล่เนี่ยจ้ะแล้วก็เห็ดข้าวดินหน่อยนึงเนาะ
ครับผม แม่นครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องกับบ่าวโจนัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อช่อง YouTube เนาะบ่าวโจนัด Channel ครับแล้วก็เพจ
จ้า
Facebook โจนัด Channel เนาะครับเด้อ
จ้า
ก็สิพาพี่น้องมาย่างป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องมากับสาวสกลคนงามผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องครับเนาะ
<laughs>
อุ้ยเพิ่นยิ้มเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ฝากในฝากบ่าวโจนัดกับสาวสกลในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องกันเด้อครับเด้อ
จ้า
ก็คือบ้านหลังน้อยก็ซอยสร้างให้เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับเนาะแค่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเข้ามารับชมบ่าวโจนัดเนาะครับเนาะกับสาวสกล
จ้า จ้า จ้า
นะครับเนาะก็บ่าวโจนัดกับสาวสกลก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องพบแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆครับ ให้มีแต่โชคหมานเข้ามาในชีวิตเนาะทรัพย์สิน
จ้า
เงินทองไหลเข้ามาเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้เพิ่นมีความสุขนะครับเนาะเจ็บอย่าให้ได้ไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ
จ้า
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามา สำหรับบ่าวโจนัดกับสาวสกลก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ